พบกันนะฮะกับทีเด็ดบอลวันนี้วิเคราะห์บอลเต็งบอลสเต็ปนะครับก็เป็นฟุตบอล ในค่ำคืนของวันจันทร์ที่ 6 นะฮะกุมภาพันธ์ 2566 นะฮะ วันนี้เลือกมา 5 คู่นะก็เป็นลีกรองๆนะครับทุกคู่เลยนะ ก็เริ่มกันที่ประมาณเที่ยงคืนนะฮะไปถึงคู่ตี 4:15 นาทีนะครับเป็นคู่สุดท้ายนะครับ หยิบยกมาวิเคราะห์คู่แรกนะครับวันนี้เป็นฟุตบอลโรมาเนียลีกา1นะครับฟาลูนคอนสแตนตาเจอกับ CS นะครับคราอิโอวาตี 1นะคู่ที่ 2 ก็เป็นฟุตบอล กันโชเซอาอิตาลีนะครับเวโรนาพบลาซิโอนะครับเตะกันเที่ยงคืนครึ่งนะคู่ที่ 3 ฟุตบอล เซกุนดาสเปนนะครับราโยบาเยกาโนนะครับ เจอกับทางด้านของ อัลมาเรียนะโอขออภัยนะครับเป็นฟุตบอลลาลิก้าเมื่อกี้พูดผิดนะครับไม่ใช่เซกุนดานะเป็นลาลิก้าสเปนนะครับ คู่ที่4นะครับเตะเที่ยงคืนนะฟุตบอล ซูเปอร์ลีกนะครับตุรกีนะครับก็เป็นเฟเนบาเช่พบคอนยาสปอร์นะครับ คู่ VP วันนี้นะเลือกมาเป็นลิโออาร์นะครับเจอกับทางด้านของ สปอร์ติ้งลิสบอนนะช่วงนี้เป็นไรไม่รู้นะครับนะพูดผิดผิดถูกถูกนะครับ ไปสรุปผลเมื่อคืนนะครับเมื่อคืนนี้สเปอร์นะก็ มาตามสถิตินะเพราะว่าสถิติเล่นในบ้านสเปอร์เนี่ยมักจะทำได้ดีกว่าทางด้านของแมนซิตี้นะครับถึงแม้ว่า แมนซิตี้เนี่ยกำลังต้องการทำคะแนนไล่ทางด้านของอาร์เซนอลนะก็สะดุดไปเหมือนกันนะครับ นะอาร์เซนอลก็แพ้เอเวอร์ตันไปแมนซิตี้ก็มาแพ้สเปอร์อีกนะครับก็ ถือว่าเป็นยังเป็นดวงอย่างดีนะครับของทางฝั่งอาร์เซนอลนะครับ โอแซกับแลงส์นะครับเมื่อวานนี้นะก็เสมอกันไปนะ0-0นะครับหูขาดไปนะ ปอโต้มาตามคาดนะครับก็เอาชนะทางด้านของ วิเซล่าได้นะครับ เมื่อวานรู้สึกประจอมให้อยู่สกอร์ต่ำด้วยหรือเปล่านะครับคู่นี้ อินเตอร์มิลานนะครับ เจอกับทางด้านของ AC มิลานก็ ย้ำสกอร์ย้ำแค้นกันไปนะครับแต่เมื่อวานยิงน้อยไปหน่อยนะครับ ก็เอาชนะทางด้านมิลานไปได้นะครับ1-0แต่ก็ได้กินนะครับ หน้าบอลนะ วบวกกับบาเยิร์นนะครับก็เมื่อวานบอกว่าบาเยิร์นน่าจะ มี 1-2 เม็ดนะ ก็บุกไปเอาชนะทางด้านของวบวกได้นะครับ4-2นะก็กินเต็มเปี้ยกันไปนะครับ ในกลุ่ม VP เมื่อคืนนะครับตัวเน้นก็ให้ไป เป็นทางด้านของบอลใหญ่นะครับบาเยิร์นนะอินเตอร์แล้วก็แมนซิตี้นะครับ ก็พลาดคู่แมนซิตี้ไปนะครับโดยรวมก็ยังถือว่ามีกำไรกันนะครับ มาลุ้นวันนี้นะครับ เป็นฟุตบอลโรมาเนียนะครับลีกาไอนะครับ ฟาลูนนะครับคอนสแตนตานะเจอกับ CS นะครับคลายอิโอวา ดูเรทราคานะครับตอนนี้นะเรทราคาอยู่ที่ราคาเสมอนะครับเป็นเสมอทั้งฝั่งของเจ้าบ้านนะครับแต่ภูเนี่ยบอกว่ามีโอกาสนะครับที่จะเสมอกันเลยนะทั้งสองที่ก็คือ ภูเสมอนะครับไม่ถึง 3.4 นะในเรทเสมอหรือปอนะครับนะถ้าจะมีโอกาสชนะกินเรทราคากันนะครับก็คือไม่เสมอนั่นแหละนะครับ ภูก็ควรจะอยู่ที่สัก 3.4 นะเป็นอย่างน้อยนะครับภูทั้งฝั่งที่ต่อนะก็ควรจะต่ำกว่านะครับ 2.1 ลงไปนะครับตรงนี้ 2.4 4 2.50 นะซึ่งค่อนข้างสูสีกันนะครับ อีกร้านหนึ่งเนี่ยก็เป็น ทางฝั่งของ ภูทางฝั่งทีมเยือนนะครับก็อยู่ที่ 2.68 กับ 2.75 นะก็ ใกล้เคียงกันนะครับแบบนี้ก็มองว่าเป็นฟุตบอลค่อนข้างมีโอกาสที่จะออก 3 หน้านะครับ จะเป็นชาวบ้านชนะหรือทีมเยือนชนะหรือเสมอกันนะครับ ค่อนข้างเดายากนิดหนึ่งสำหรับฟุตบอลคู่นี้นะครับ แต่ ทางด้านแฮนดิแคปเนี่ยเขาก็มองไปที่ทางฝั่งของ เจ้าบ้านนะครับก็คือจ่ายน้อยกว่าแหละนะครับประมาณ 20 กว่าตังค์นะฮะ สกอร์ปรับลดลงมานะครับเหลือ 2 ลูกนะครับ อีกร้านหนึ่งก็ยังแข็งๆอยู่แต่ก็มาในทิศทางนี้แล้วล่ะนะครับว่า สกอร์สูงเนี่ย2ลูกกับ2ลูกครึ่งเนี่ยตอนนี้จ่ายน้ำล้นๆนะก็เดี๋ยวก็คงจะเห็นนะครับราคา2ลูกนะ คู่นี้คิดว่ามีโอกาส อาจจะเสมอกันแบบต่ำๆเลยนะครับ 0-0 หรือเบียดชนะกัน 1-0 อะไรประมาณนี้นะครับ ฟาลูนเนี่ยอยู่อันดับ2นะฮะทางด้านคลายยูว่าอยู่อันดับ5นะครับผลงานใกล้เคียงกันมากนะ แต่เล่นในบ้านเนี่ยทางด้านฟาลูน 11 เกมชนะ 8 เสมอ 2 แพ้ 1 ยิงได้ 24 นะครับ เสียไป 7 ประตูนี่ก็เฉลี่ยยิง ในบ้านเนี่ยมี 2 ลูกมีนะครับ 11 2 22 นะ ก็ มีเฉลี่ยมี 2 เม็ดนะครับ 6 เกมล่าสุดเนี่ยผลงานเขา drop ลงไปนะครับก็ชนะ 2 เสมอ 2 แพ้ 2 เกมนะยิงก็ยังยิงได้เยอะอยู่นะยิงได้ 13 แต่ก็เสียไปถึง 11 ประตูนะครับ ส่วนทางฝั่งคลาอิโอวานะครับออกนอกบ้าน 11 เกมชนะ 4 เสมอ 3 แพ้ 4 ยิงได้ 10 เสีย 11 นะ 6 เกมล่าสุดชนะ 3 เสมอ 1 แพ้ 2 เกมยิงได้ 7 เสีย 4 นะก็เสียประตูค่อนข้างน้อยนะครับ เจอกันมานะครับ3ครั้งล่าสุดนี่สูงหมดเลยนะ เลยราคาก็เปิดมาเป็น ราคาปอนะครับผัดกันต่อนะ 5 ครั้ง ล่าสุดนะครับที่พบกันนะเป็นทางด้านฟาลูนนะครับ ชนะ1นะครับแล้วก็ แพ้คลาอิวว่าไปถึง4 ครั้งเลยนะครับก็ ค่อนข้างโดนคมอยู่นะสถิตินะครับแต่ผลงานเนี่ยมันดูแล้วคล้ายๆจะ เล่นในบ้านใครคนนั้นก็เก่งนะสังเกตเจอบ้านคลาอิวว่าเนี่ยฟาลูนสู้ไม่ได้เลยนะครับแพ้ 4-3 แพ้ 4-1 นะครับ แพ้ 1-0 แพ้ 2-0 นะครับ ก็เป็นทางฝั่งทีมเยือนนะค่อนข้างจะข่มสถิติมิดเลยนะ ฟอร์มล่าสุดนะครับของทางฝั่งเจ้าบ้านฟาลูนชนะ 2 เสมอ 1 แพ้ 2 เกมนะ สูงไป 4 ครั้งนะครับก็คือมี 2 ประตูเกิดขึ้นนะครับ ไปถึง 4 ใน 5 เกมล่าสุดนะ นัดล่าสุดเนี่ยบุกไปชนะสเตอัวบูคาเรสต์ 3-2 นะ เล่นในบ้านแพ้ซีอาครูนะ0-3 แพ้ เซอร์โนนะครับมอวาน่านะครับในฟุตบอลกระชับมิตรแล้วก็ ชนะ อาเจสเปเจตินะครับถึง 4-1 เสมอกับวอลุนทารีนะครับ1-1นะฟอร์มเล่นในบ้าน 5 นัดล่าสุดชนะ 2 เสมอ 1 แพ้ 2นะแพ้มา 2 เกมติดเลยในบ้านนะครับ กระชับมิตรเกมหนึ่งแล้วก็มาแพ้ซีบาครูนะครับ ส่วนทางด้านของ CS คลาอิโอวานะครับก็ผลงาน ค่อนข้าง พอได้ในช่วงนี้แพ้ยากนะครับ 5 เกมล่าสุดพวกเขาชนะ 3 เสมอ 1 แพ้ 1 นะครับ นัดที่แพ้ก็แพ้ในการไปเยือนนะแพ้ทางด้านโบโตซานี่นะครับในการออกไปเล่นนอกบ้านนะทำให้ 5 เกมล่าสุดเนี่ยชนะ 2 เสมอ 1 แพ้ไป 2 เกมเช่นกันนะครับ สกอร์ไม่ค่อยสูงนะครับส่วนมากจะ จบสกอร์ต่ำนะ ที่เรทแฮนดิแคปเดียวกันมีไหมนะครับ ที่เรทแฮนดิแคปเดียวกันก็ ไม่มีประวัติมาให้แล้วก็สภาพความพร้อมวันนี้ก็ ยังไม่มีรายงานมานะครับคู่นี้นะมองว่าสูสีนะครับโอกาสเสมอ มีค่อนข้างสูงนะ แต่ถ้าเลือกผู้ชนะประจอมก็ยังมองว่า ทางฝั่ง เจ้าบ้านนะครับก็ ยังดูดีกว่านะครับ เพราะด้วยเรทราคานะตรงนี้ แล้วก็กับผลงานที่ได้เปรียบนะครับคือเล่นในบ้านเนี่ยแพ้ยากนะเพราะเล่นในบ้าน ปีนี้ 11 เกมเนี่ยเพิ่งจะพลาดไปแค่เกมเดียวนะคู่นี้เสมอก็ไม่เสียหายนะครับ ก็คู่นี้ชอบไปที่ทางฝั่งของ ฟาลูนนะครับ เจ้าบ้านนะครับอยู่เสมอฟาลูนนะ ชอบจัดขัดสวนกันได้นะครับสกอร์น่าจะต่ำนะครับ ต่ำกว่า 2.25 นะคู่นี้ชอบจัดขัดสวนกันได้นะครับฟุตบอลคู่นี้ คู่ที่2นะครับเวโรนากับลาซิโอนะฮะก็เที่ยงคืนครึ่งนะฮะ เป็นฟุตบอลกันโชเซเรียอาอิตาลีนะครับ ในราคาล่าสุดตอนนี้นะครับก็เป็นทางฝั่งของ ทางฝั่ง ลาซิโอนะครับ บุกมาต่ออยู่ที่ราคาครึ่งลูก-5นะครับก็ขยับมาจากราคาปอขาวนะ ภูก็กำลัง มาในทิศทางที่ดีนะครับตอนนี้วิเคราะห์อยู่ประมาณ9โมงนะครับ เรทราคาล่าสุดตอนนี้นะครับ ร้านแรกเนี่ยอ้าวเดี๋ยวนะครับขออภัยนะครับเนี่ยล้วนแต่เช้าเลยนะครับ ร้านแรกเนี่ยนะครับก็จากราคาปอขาวขยับขึ้นไปเป็นครึ่งลบ5นะครับร้านที่2นี่ เปิดมาครึ่งลบ5นะครับทั้ง2ราคานะตรงนี้ ภูก็กำลังมานะครับแต่ภูเสมอยังต่ำไปนิดหนึ่งนะร้านที่2นี่ 3.5 ร้านแรกนี่ 3.20 นะครับจะให้ดีเนี่ยภูทั้งฝั่งบอลรองเนี่ยควรจะไปแตะเลข5ซะนะครับแล้วก็ ภูทางฝั่งบอลต่อก็ให้ปรับลดลงต่อเนื่องนะตอนนี้ 2.05 2.00 นะถ้าในเรทราคาเดิมนะครับ ในเรทราคาปอเนี่ยจะสวยมากนะครับแต่ถ้าเป็นในเรทราคาที่ต่อครึ่งลูกเนี่ยก็ถือว่าทิศทางกำลัง มาดีแหละนะครับ สกอร์สูงเนี่ยมีการปรับลดลงนะครับจาก2ลูกครึ่งนะมาเหลือ2ลูกควบนะแล้วก็บอกว่าจะสูงนะครับตรงนี้ เดี๋ยวไปดูสถิติ ว่าเจอกันเนี่ยคู่นี้ยิงกันเยอะไว้นะฮะ เวโรน่านี่อยู่ท้ายตารางนะครับอันดับ18นะลาซิโออยู่อันดับ4อันดับห่างกันเกิน10 อันดับนะครับไปเยือนอย่างที่บอกในทุกๆวันว่าควรจะมีสักครึ่งลูกนะ ตอนนี้ก็ต่อน้อยไปนิดหนึ่งสำหรับทางด้านของ ลาซิโอนะครับผลงานของเวโรน่าเล่นในบ้าน10 เกมชนะ3แพ้7นะฮะยิงได้12เสียไป17 ประตูนะ6 เกมล่าสุดก็ยังไม่ดีนะครับชนะ2เสมอ2แพ้2ยิงได้7เสีย5นะ ส่วนทางด้านลาซิโอออกนอกบ้านก็พอได้นะครับ9 นัดชนะ5เสมอ2แพ้2ยิงได้15เลยนะครับเสียไป6ประตู ส่วนผลงาน6เกมล่าสุดก็พอๆกันนะชนะ2เสมอ2แพ้2นะก็ยัง เอาแน่นอนไม่ค่อยได้นะครับสำหรับทางด้านของลาซิโอนะ ผลงานที่เจอกันมา กับเวโรนานะก็ทำผลงานได้ ค่อนข้างดีนะครับคือชนะ2เสมอ1แพ้เวโรนาไป2ครั้งนะครับ ฟอร์มที่มาเยือนเวโรนาเป็นยังไงนะครับ ผลงานที่มาเยือนเวโรนาเป็นลาซิโอนะทำผลงานได้ค่อนข้างดีเลยนะครับ บุกมาเยือน 5 นัดล่าสุดเนี่ยนะเก็บ 3 แต้มกลับบ้านไปถึง 4 ครั้งนะครับ ปี 2015 มาชนะ 2-1 ปี 2017 ชนะ 3-0 ปี 2020 ชนะ 5-1 นะครับ ปี 2021 ก็บุกมาชนะเวโรนาได้ 1-0 นะครับมีปี 2021 อีกครั้งหนึ่งนะครับ แพ้เวโรนาไป 1-4 นะหลักๆคู่นี้เจอกันมักจะ ยิงเยอะนะครับเรทราคาก็ อยู่ประมาณนี้นะครับ ปอถึงครึ่งลูกนะเป็นทางฝั่ง ลาซิโอนะครับที่บุกมาต่อนะ ภูก็คล้ายๆกับวันนี้แหละนะครับ 2.1 2.05 อยู่ประมาณนี้นะครับ ผลงานของทางด้านเวโรนาเจ้าบ้านนะครับ5เกมล่าสุดชนะ 2 เสมอ 2 แพ้1นะฟอร์มดีด้วยแล้วก็ กินเลทราคาทั้ง 5 ครั้งเลยสกอร์ไม่สูงนะครับ ส่วนผลงานเล่นในบ้านยังกระท่อนกระแท่นอยู่แต่ก็ชนะมา 2 เกมติดนะครับในลีกชนะเลเช่ 2-0 ชนะ เครโมโนเซ่นะครับ 2-0 เช่นกันนะทำให้ 5 นัดล่าสุดเนี่ยก็ชนะ 2 นะครับเสมอ 1 แพ้ 2 เกมนะสำหรับเกมในบ้านนะครับสกอร์ไม่สูงนะ ทีมเยือนนะครับลาซิโอผลงาน 5 นัดหลังสุดก็ต้องบอกว่าค่อนข้างดีนะครับมาพลาดแพ้ยูเวนตุสเท่านั้นแหละนะครับ1-0นะ5เกมล่าสุดก็ชนะ 3 เสมอ 1 แพ้ 1 นะครับกินเลทราคาไป 2 ครั้งยก 1 ครั้งแพ้เลทราคา 2 ครั้งคือ เสมอกับฟิออร์นะครับ 1-1 แล้วก็มาแพ้ ยูเวนตุส 1-0 สกอร์ไม่สูงนะครับ คู่นี้ก็อาจจะแค่ เบียดชนะกันก็ได้นะ 1-0 2-1 อะไรแบบนี้